ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาจะมาเรียนในเรื่องอาหารกับสุขภาพนะคะ เรามาดูจุดประสงค์เลยนะคะ นักเรียนสามารถจำแนกอาหารหลัก 5 หมู่ได้นะคะ ข้อ 2 นักเรียนสามารถเลือกกินอาหารที่หลากหลายครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปจะเป็นสาระสำคัญนะคะ อาหารเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต การกินอาหารให้ครบ 5 หมู่และถูกต้องตามหลักโภชนาการจะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่อไปมาดูอาหารหลัก 5 หมู่นะคะอาหารมีมากมายหลายชนิดนะคะ อาหารแต่ละชนิดให้ประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกัน ซึ่งถ้าเรานำอาหารแต่ละชนิดมาจัดเป็นหมวดหมู่ตามประโยชน์ของอาหารที่เราได้รับ จะแบ่งได้เป็น 5 หมู่เรียกว่าอาหารหลัก 5 หมู่นะคะอาหารหมู่ที่ 1 ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ ถั่วนะคะ พวกนี้จะอยู่ในหมู่ที่ 1 นะคะ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ต่อไปอาหารหมู่ที่ 2 ได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกมันนะคะ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปอาหารหมู่ที่ 3 ก็คือผักต่างๆนะคะ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินนะคะ ซึ่งช่วยสร้างความต้านทานโรคทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติและผิวพรรณที่ดีด้วยนะคะ อาหารหมู่ที่ 4 นะคะ ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะคะ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินเหมือนกันนะคะ ช่วยบำรุงสุขภาพสร้างความต้านทานโรคและทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกตินะคะ ต่อไปหมู่ที่ 5 นะคะ ก็คือน้ำมันจากพืชและสัตว์มะพร้าวเนยงานะคะ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทไขมันนะคะ ซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกายทำให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็คือการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมนะคะทุกคนต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพดี เราจึงต้องรู้ว่าเราควรกินอะไรบ้างและกินมากน้อยเพียงใดนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเรานะคะ ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการกำหนดข้อปฏิบัติในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยหรือโภชนะบัญญัติ 9 ประการนั่นเองนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการดังนี้ เรามาดูกันเลยหนึ่งเลย ข้อที่1นะคะ กินอาหารให้ครบ5หมู่แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวนะคะ เพราะในแต่ละวันเราควรกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ เพราะร่างกายต้องการสารอาหารได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันเกลือแร่ วิตามินและน้ำ แต่ไม่มีอาหารใดในสารอาหารได้ครบทุกชนิด เราควรกินอาหารให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัว เพราะน้ำหนักเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเรามีภาวะสุขภาพที่ดีหรือไม่นะคะ ต่อไปข้อ2 กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อนะคะ ข้าวให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรตนะคะ ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานและในข้าวยังมีวิตามินเกลือแร่และเส้นใยอาหาร เราจึงควรกินข้าวที่มีสารอาหารและเส้นใยมากนะคะ เช่นข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้องเป็นต้นนะคะ และเราควรกิน ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวและธัญพืชอื่นๆนะคะสำหรับสลับกับการกินข้าว เช่นก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ขนมจีน ขนมปังนะคะ ต่อไปข้อ3 กินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำนะคะ ผักและผลไม้นอกจากจะให้วิตามินและเกลือแร่แล้วจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดี ช่วยลดคอเลสเตอรอลทำให้เราไม่อ้วนนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ4 กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำนะคะ เนื้อสัตว์ทุกชนิดให้สารอาหารโปรตีนนะคะ เพื่อนำไปเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโต เราควรเลือกเนื้อสัตว์ชนิดที่ไม่มีไขมันหรือมีไขมันในปริมาณน้อย เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกาย เนื้อสัตว์ที่มีแหล่งโปรตีนที่มีไขมันน้อย เช่นปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ต่อไปข้อที่5 ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยนะคะ นมให้สารอาหารโปรตีนเหมือนกันนะคะ แร่ธาตุแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ ที่ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ซึ่งเด็กวัยนักเรียนควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ 2-3 แก้วนะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะกินอาหารที่มีไขมันแต่พอควรนะคะไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายแต่การกินอาหารที่มีไขมันมากเกินไปจะทำให้มีระดับไขมันในเลือดสูงนะคะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่7นะคะหลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัดนะคะการกินอาหารรสหวานจัดจะทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลในปริมาณมากซึ่งจะทำให้เกิดโรคอ้วนได้นะคะส่วนการกินอาหารรสเค็มจัดก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่8นะคะกินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะคะอาหารที่ไม่สะอาดและมีการปนเปื้อนจะทำให้ผู้บริโภคเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดิน อาหารเราจึงควรเลือกกินอาหารที่สะอาดปรุงสุกและต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้งนะคะต่อไปข้อที่9นะคะไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆเช่นโรคตับแข็งโรคพิษสุราเรื้อรังเป็นต้นนะคะทำให้สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่3ใหญ่นะคะก็คือธงโภชนาการนะคะเป็นธงปลายแหลมที่กองโภชนาการกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อปฏิบัติในการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยนะคะ ในธงโภชนาการเนี่ยจะมีการแนะนำให้กินอาหารที่หลากหลายในปริมาณที่พอเหมาะโดยธงโภชนาการจะแบ่งอาหารออกเป็น6กลุ่มนะคะซึ่งจัดอยู่ใน4ชั้นในแต่ละชั้นมีความหมายดังนี้นะคะเรามาดูชั้นที่1นะคะก็คือกลุ่มข้าวแป้งกินปริมาณมากที่สุดเพราะเป็นแหล่งให้พลังงานนะคะชั้นที่2กลุ่มผักและกลุ่มผลไม้กินปริมาณรองลงมาเพื่อให้ได้วิตามินแร่ธาตุและใยอาหารนะคะชั้นที่3ก็คือกลุ่มนมและกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะกินปริมาณพอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดีธาตุเหล็กและแคลเซียมนะคะชั้นที่4กลุ่มไขมันกลุ่มน้ำมันน้ำตาลเกลือกินปริมาณที่น้อยนะคะเท่าที่จำเป็นนะคะในวัยของนักเรียนเนี่ยควรเน้นกินอาหารกลุ่มข้าวกับแป้งนะคะเพื่อให้มีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆและอาหารกลุ่มนมและเนื้อสัตว์เพื่อสร้างเสริมการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ โอเค เนื้อหาของวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ ข้อ1เลยให้นักเรียนวาดธงโภชนาการและระบายสีให้เรียบร้อยนะคะธงโภชนาการ ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ นักเรียนวาดรูปมานะคะ วาดรูปมาแล้วก็ระบายสีมาให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่2โภชนะบัญญัติ9ประการนะคะ อันนี้ครูเขียนผิดนะคะ ไม่ใช่เลข9นะคะ ไม่ใช่เลข7โภชนะบัญญัติ9ประการมีอะไรบ้างให้นักเรียนเขียนมา เมื่อกี้ครูบอกแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง ต่อไปข้อ3อาหารหลัก5หมู่ แต่ละหมู่มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนมาเลยว่าหมู่ที่1นะคะ มีอะไรบ้าง หมู่ที่2มีอะไรบ้าง ให้เขียนมาให้ครบนะคะ และที่สำคัญเลย นักเรียนอย่าลืมส่งสมุดสุขศึกษานะคะ กับแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ มาให้ครูด้วยนะคะ ภายในวันจันทร์หน้านะคะ แต่ถ้า วันศุกร์นี้นะคะวันศุกร์ก็คือวันนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วก็เอามาส่งได้เหมือนกันนะคะ ที่ห้องวิชาการที่โต๊ะครูนักเรียนสามารถเข้ามาส่งได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครเสร็จไม่ทันนะคะ ครูให้ เอามาส่งภายในวันจันทร์นะคะ และวันจันทร์เราจะมีสอบปลายภาคด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือด้วย สำหรับวันนี้ครูก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ